กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้หลอดมารายงานผลบั้งไฟทอหนึ่งทอสองทอสามนิ้วบางส่วนนะครับบั้งที่หนึ่งเคยเมืองเลยนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สองสามขานะครับเจ็ดสิบสองเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามน้องจุ้ยนะครับห้าสิบ หกสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่สี่หนุ่มโนนรังนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยหกสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่ห้าหมงเหม็งนะครับห้าสิบห้า หกสิบได้สองร้อยห้าสิบคะแนนแพ้หาวิน่าเสียดายนะครับบั้งที่หกดินดำนะครับสี่สิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เจ็ดเพชรมิ่งเมืองนะครับเพียงสิบนะครับได้สามร้อยสี่สิบสามคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามเลาะบั้งที่แปดล่องสูตรนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่แปดนะครับบั้งที่แปดมีสองบั้งนะครับ <laughs> น้องโบนะครับบั้งที่เก่าโบมีนะครับน้องโบแปดสิบห้าเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเคยเมืองเลยนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยสามสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดทอสามนะครับหมูไฟมือนะครับสูตรเย็นนะครับผมเพียงสิบนะครับผมสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับเย็นจุ้ยนะครับ <laughs> บั้งที่สิบสองนะครับ ใบบัวฟาร์มนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่สิบสามหลวงตานะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนเจ้าหมวกนะครับบั้งที่สิบสี่ปังปอนนะครับแปดสิบเพียงสามร้อยได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบห้าอินซี่พยองนะครับห้าสิบเก้าเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบสองคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบหกปางอกนะครับห้าสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเจ็ดทอสามนะครับราชภัฏนะครับสี่สิบ หกสิบได้สามร้อยเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดนุ่มภูเก็ตนะครับแปดสิบหก เก้าสิบหกได้สองร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้าแม่สีไพ่นะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบมันเน่านะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดทอสามสนามบอลนะครับ ห้าสิบห้า เจ็ดสิบห้าได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสองนนลังนะครับเจ็ดสิบแปดเบอร์เดียวได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบสามเพชรมิ่งเมืองนะครับยี่สิบ สิบสองวิได้สองร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่เจ๊บัวนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่ยี่สิบห้าธนพัฒน์นะครับ สี่วิ สิบสี่วิได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคะแนนไม่ไหวหนักเลยแพ้นะครับบั้งที่ยี่สิบหกทองแท้นะครับแปดสิบห้าเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยแปด ร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดปาหลวดนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดคนหน้าตาลนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเก้าเพชรหนองดานนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบโชคอนันต์นะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเอ็ดหนองไห้นะครับหนองไห้นะครับหกสิบ เจ็ดสิบได้หกสิบหกคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสองกระต่ายบินนะครับเก้าสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสาม หุ่นฟางนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสี่ธนพัฒน์นะครับสี่วิสิบสี่วิได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับราคาสูงแต่ก็ไปบ่ได้นะครับบั้งที่สามสิบห้านครถมนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยสิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามสิบหกหลวงตานะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเจ็ดปอน้ำชัยนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบแปดออมมิซูนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเก้าราชภัฏนะครับเจ็ดสิบสี่ แปดสิบสี่ได้สามร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สี่สิบทอสามนะครับน้องยุ้ยนะครับสี่สิบห้า หกสิบห้าได้สามร้อยเก้าสิบสองคะแนนผ่านทุกราคาหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สี่สิบเอ็ด คนเมืองแบงนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านห้าวินะครับห้าวิทำงานนะครับกินพอกันขั้นนะครับบั้งที่สี่สิบสองเพชรมิงเมืองนะครับเพียงสิบนะครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสามนะครับพักจีให้นะครับ <laughs> จะอ่านถือบ่ถือจะเขียนถือบ่ถือขออภัยนะครับ สามสิบ ห้าสิบได้สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สี่สิบสี่ต้นกล้านะครับเพียงแพ้เดียวได้สามร้อยสี่สิบสามคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบห้าจำทองนะครับสาม แปดสิบ เก้าสิบนะครับบ่ฮู้ใดเท่าใดนะครับบั้งที่สี่สิบหกธนพัฒน์นะครับสองวิสิบสองวิได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเจ็ดหนุ่มภูเก็ตนะครับแปดสิบสี่ เก้าสิบสี่ได้สามร้อยสี่คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สี่สิบแปดภูน้ำนะครับแปดสิบ เก้าสิบห้าได้ยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเก้านุ่มราชภัฏเจ็ดสิบหก แปดสิบหกได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบอ้อมมิสู้นะครับเก้าสิบสี่วิได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ห้าสิบเอ็ดสับสุวรรณนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ